จริงๆนะเราก็ประสานขอพรไปที่พรรครวมไทยสร้างชาติบังเอิญเข้าไปถึงคุณพีรพันธ์
หัวหน้าพรรค
เข้าถึงยากยาก
ภารกิจเยอะภารกิจเยอะงานเยอะงานเยอะ
ดังนั้นไปกันที่
เลขาพรรค
รัฐมนตรีขิง
ค่ะ
เอกนัฏพร้อมพันธ์
ใช่ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเชิญค่ะ
ครับผมเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติสำหรับปีใหม่ปี 2568 นี้นะครับขอกราบพัฒนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราทุกคนเคารพนับถือได้ประทานพรให้ รายการของคุณดนัยรายการของคุณอมรรัตน์รายการเจาะลึกทั่วไทยประสบความสำเร็จในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับประเทศเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกคนนะครับแล้วก็ผมขออนุญาตอวยพรท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับปีใหม่นี้ขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน เป็นปีที่เศรษฐกิจดีเป็นปีที่การงานดีเป็นปีที่สุขภาพดีและขอให้ทุกคนมีกำลังใจที่ดีด้วยนะครับสำหรับกระทรวงอุตสาหกรรมกำลังเร่งทำงาน ทุกวินาทีทำงานทันทีทำทุกวินาทีแล้วผมก็ได้ยืนยันว่า จะไม่ยอมจนกว่าภารกิจของผมจะสำเร็จครับจะเร่งฟื้นภาคอุตสาหกรรมให้กลับมามีบทบาทเป็นเครื่องยนต์สำคัญ ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้โตขึ้นไม่ต่ำกว่า GDP ไม่ต่ำกว่า 1% โดยที่ไม่ใช้งบประมาณ ของประเทศแม้แต่บาทเดียวเป็นการดึงเงินลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาแต่ที่สำคัญที่สุดครับ ภาคอุตสาหกรรมโตแล้วเนี่ยชีวิตของพี่น้องประชาชนชีวิตความเป็นอยู่ต้องดีด้วยนะครับผมจะทำให้อุตสาหกรรมโตโดยที่ไม่ส่งผลกระทบต่อ ชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนครับ
ขอบคุณมากครับรัฐมนตรีขิงขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ให้กำลังใจ ให้กำลังใจนะทำเครื่องจักรอุตสาหกรรมให้มันเติบโตค่ะ
ครับรัฐมนตรีขิงบอกว่าขอให้ 2568 เป็นปีที่กำลังใจดี
ค่ะ สำคัญหน้านี้
กำลังใจจะดีก็ต่อเมื่อ
กำลังเงิน
2568 เป็นปีที่เศรษฐกิจดี
ใช่เงินในกระเป๋าเรามี
ถ้าเศรษฐกิจดีกำลังใจก็ดี
ใช่ค่ะเงินเรามีเราก็กำลังใจดี
จะได้มีกำลังใจในการตะเกียกตะกายในการทนหายใจต่อไป
ใช่ค่ะ
เพราะมีความหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น
ถูกต้อง ใช่ค่ะที่สำคัญนะคะเครื่องจักรทางด้านอุตสาหกรรมก็ถือว่าเป็นสำคัญเหมือนกันถ้าขับเคลื่อนได้เศรษฐกิจเราจะดีแน่นอน